ຕອນປານີ້ ຄຸຍແນວໃດກໍແຊບ. ນ້ອງມື້ນີ້ໄດ້ປີ້ງປາ ສົ້ມຜັກນີ້ ແລ້ວກໍທອດໄຂ່ພີ່ນ້ອງ ທອດໄຂ່ ປີ້ງປາ ແລ້ວກໍໝູຕອນໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພີ່ນ້ອງສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີເນາະ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທີ່ຮັບຊົມຢູ່ທາງບ້ານເນາະ ທາງຝັ່ງລາວຝັ່ງໄທເຮົາ ທາງເຟສບຸກ ທາງຕິກຕັອກ ສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ. ມື້ນີ້ມາກິນເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ສົ້ມຜັກກັບແຈ່ວປາແດກພີ່ນ້ອງ ຂາດບໍ່ໄດ້ອາຫານລາວຄົນສະຫວັນນະເຂດນີ້ ແຈ່ວປາແດກ ແຈ່ວອັນມະກອກນະ ເວົ້າງ່າຍໆ ແຈ່ວມະກອກບ້ານເຮົາ ແລ້ວກໍທອດໄຂ່ ປີ້ງປາກະເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວນີ້ ນີ້ ອີ່ແມ່ຈົ່ງໃຫ້ເຄິ່ງໜຶ່ງ ປີ້ງປາຂ້າງນີ້ກໍກິນແລ້ວ. ມາພີ່ນ້ອງ ກິນນຳກັນມາ. ແລ້ວກໍມີລວກຜັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາດບໍ່ໄດ້ອີ່ຫຼີນີ້ ລວກຜັກລາວນີ້ ຜັກອັນນັ້ນນະນີ້ ຜັກກາດຊອມນີ້ ລວກດອກຜັກກາດຊອມ ມຶງຊິຈົກໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ແຊບໆ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ ຍົວໆເລີຍມື້ນີ້ ກິນແບບອາຫານບ້ານໆເຮົາເນາະ ຮັກສາສຸຂະພາບນຳກັນ. ແຈ່ວນີ້ ຄຸຍມັນໄດ້ກະແຊບນະ ແຈ່ວມະກອກນີ້ ສ່ຳແຈ່ວປາບ້ຳພຸ້ນນະ. ຕອນປານີ້ ມີກ້າງພ້ອມ. ເບິ່ງກູແຈ່ວມະກອກ ຄຸຍແນວໃດກໍແຊບ. ຜັກຫອມບົວ ທອດໄຂ່ ທອດແຕ່ເຊົ້າເຕີບນະ. ແຈ່ວເບະເນາະ. ກ້າງມັນຍັງມີກ້າງ ເອົາກ້າງມັນອອກກ່ອນ. ສົ້ມຜັກ ຄຸຍມັນ ເອົາ ເສຍດາຍບໍ່ມີມະເຂືອ.
มื้อนี้บ่หนาวบ่ฮ้อนพี่น้อง บรรยากาศพอดี นั่งกินข้าวอยู่ฮ่มไผ่คือเก่า ผักหอมป้อม กินกับแจ่วปลาแดก โอ้ย เข้ากันคักปานนั้น เห็นแต่หน่วยมะกอกโคโล แดดพอดีขึ้นมื้อนี้ เกือบเกี่ยวขี้หิน เบิ่งลองส้มผัก มันสิแซ่บบ่ ส้มผักกาดเด้อ ผักกาดเขียว ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง แซ่บ บ่ส้มปานใด ข้าวเหนียวก็ติบบักใหญ่ ปั้นแน่ๆ เลย ปานแจ่วปลาบ้ำเพิ่น แจ่วปลาแดก ปลากินหญ้า สูตรตำรับแม่ใหญ่หวาน แจ่วปลาแดก บ่ได้โฆษณาขายแจ่วพี่น้อง แต่เว้าให้ฟังซื่อๆ แจ่วนี่แซ่บ มีไผอยากได้สูตรบ่ แจ่วปลาแดกบ้านเฮาเนี่ย กินกับมะเขือก็ยังแซ่บนี่ หนังหมู เอาคำใหญ่ๆ ใส่เบิ่งดู มีไผเคยเฮ็ดกินแหน่พี่น้อง อันนี้คือว่า เป็นอาหารบ้านๆ เฮาเนาะ ส่วนหลายก็สิมีทางลาวเนาะ คนลาว แล้วก็ภาคอีสานเนาะ ของไทย น่าจะกินแบบนี้คือเฮาอยู่ ลวกผักกาดซ้อมแจ่วปลาแดก มันก็สุดนี่แหละอาหารบ้านเฮาเนาะ กินข้าวเช้า แต่ว่าตอนนี้ฮะ 11 โมงยังเหรอ เบิ่งจับไปแล้ว นั่นนะ คุยจักบาทเนาะ ลวกผัก อาหารรักษาสุขภาพพี่น้อง ลวกผักบ้านๆ เฮา ผักกับผักปลูกเองได้นี่ ผักนี่ ปลูกในสวนเอง ใส่ฝุ่นขี้แบ้ขี้ไก่เอา ส่ำแจ่วปลาบ้ำเลยแหละ ก็คือ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้องไปกดติดตามให้แหน่เนาะ ทางช่องยูทูบก็มีเนาะ แล้วก็ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกก็ชื่อช่องยูทูบว่ากินกับกล้าเนาะ แล้วก็เฟซบุ๊กก็บ่แม่นเฟซบุ๊ก ยูทูบเนาะ ก็ชื่อช่องกินกับกล้าเนาะ เป็น <coughs> เพิ่นว่า กินข้าวแล้วสมัครมีผู้เว้าขวัญว่าซั่น แต่บ่ได้เบิ่งว่าตัวเองทั้งเว้าทั้งกินเนาะ เพิ่งเฮาก็เปิดช่องติ๊กต็อกใหม่เนาะ ผู้ติดตามยังบ่ฮอด 20 คนซ้ำ แจ่วมะกอกเต็มถ้วย แม่หวานหักเฮ็ดใหม่ๆ คุยขึ้นมาเลยเนี่ย ຜັກກະໃຫຍ່ນຳບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງ ຜັກກາດຊອມ ປູກສາມນານ ຍັງເຫຼືອແຕ່ລະຂ້າງ. ກິໂລ. ເບິ່ງແຈ່ວ. ມີແຕ່ກ້າງ. ແປນເອີດເຕີດເນາະ ບໍ່ 10 ນາທີຊ້ຳ. ຂາວມາກ. ແຈ່ວປາແດກ. ຍາພໍ່ຕີກອງ ສົງໄສຊິສັນເພນ ເຮົາຫາກໍກິນເຂົ້າເຊົ້າ. ເສຍດາຍພີ່ນ້ອງ. ມາ ກ້ຽງຄັກປານຫຍັງ. ຄຳສຸດທ້າຍ. ແຈ່ວປາແດກຈ້ຳໄວ້ກໍແຊບ ຄືຫວານເຂົ້າຈ່ວຍໆ.
ไปพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง ขอบอกขอบใจอีพ่ออีแม่เนาะ น้องนุ่งหญิงชายเนาะ ทางฝั่งลาวฝั่งไทย ที่ฮับเบิ่งฮับชมคลิปนี้เนาะ ຈັ່ງໃດກໍຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເນາະ ກົດໄລກົດແຊເນາະ ໃຫ້ກັບกล้าแหน่เด้อเนาะพี่น้อง เพื่อเป็นแฮงอกแฮงใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง